ต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งทีมนะคะอย่างลำพูนวอริเออร์ค่ะซึ่งเป็นทีมอันดับที่สามของศึกฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองในโซนภาคเหนือนะคะมีคิวที่จะเปิดสนามแม่กวงสเตเดียมค่ะเพื่อต้อนรับการมาเยือนของพะเยา เอฟซี ทีมอันดับที่สองของตารางจะเจอกันในวันเสาร์ที่หกสิงหาคมนี้ค่ะเวลาหกโมงเย็นที่สำคัญช่องเรา NOW26 ถ่ายทอดสดด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะวรุตวลิภากรค่ะผู้จัดการทีมของลำพูนวอริเออร์นะคะออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าแม้ว่าเกมที่ผ่านมาจะบุกไปแพ้แพร่ยูไนเต็ดมา สองต่อศูนย์ แต่ว่าลูกทีมทุกคนตอนนี้ยังมีสภาพจิตใจที่ดีกำลังใจไม่ได้เสียไปเลยค่ะรวมไปถึงจากที่ได้มีการประชุมทีมครั้งล่าสุดที่ผ่านมาทุกคนก็ยังคงมุ่งมั่นทำผลงานให้ดีที่สุดสำหรับเกมนัดต่อไปที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่หกสิงหาคมนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพะเยา
อืม ครับ
เอฟซี โดยนายวรุตกล่าวนะคะบอกว่าถือว่าเป็นเกมสำคัญเหมือนกันเพราะเป็นทีมในกลุ่มบนของตารางเช่นกันซึ่งทีมพะเยา เอฟซี ในช่วงเลกสองก็มีการพัฒนาทีมไปไกลมากทั้งการเสริมผู้เล่นรวมไปถึงการบริหารจัดการทีมด้วยแล้วค่ะ
ครับ คุณวรุษเชื่อมั่นนะครับว่าทีมน่าจะสามารถเก็บสามคะแนนในเกมวันเสาร์นี้ได้รวมถึงตั้งเป้าเลยนะครับว่าห้านัดสุดท้ายที่เหลือของปีนี้ของซีซั่นนี้เป้าหมายคือต้องเก็บให้ได้สิบห้าคะแนนเต็มเท่ากับว่าคือชนะรวดห้านัดเลยนะครับ
ถูกต้อง
ค่ะ
แม้ว่าโปรแกรมที่เหลืออยู่ของทางราชันโกขาวคือลำพูนวอริเออร์นั้นต้องเจอกับทีมหัวตารางบ่อยครั้งนะครับเจอทั้งทีมนี้นะครับพะเยา เอฟ ซีเจอกับทางหนองบัวพิชยะจ่าฝูงด้วยนะครับยังต้องเจอกับกำแพงเพชรอันดับสี่ของตารางด้วยนะฮะ
อืม ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิด worst case จริงๆไม่สามารถเก็บสิบห้าคะแนนได้เต็มจริงๆอย่างน้อยที่สุดก็ไม่ควรหลุดเกิน
อืม ค่ะ
สิบเอ็ดถึงสิบสอง คะแนนนะครับซึ่งแน่นอนว่าแต้มเหล่านี้จะส่งผลต่อการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกของทีมด้วยนี่คือเป้าหมายสูงสุดของทางลำพูนวอริเออร์สนะครับ
คือถ้าพูดถึงในทางทฤษฎีเองเนี่ยนะครับลำพูนวอริเออร์ก็ยังมีโอกาสไปแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าคะแนนก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ในโซนของ
ค่ะ
ครับ
สองอันดับแรกบนหัวตารางนะครับทั้งนี้ลำพูนเนี่ยอยู่ที่สามนะครับสิบเจ็ดนัดมีสามสิบเอ็ดคะแนนพะเยา เอฟซี อยู่อันดับสองมีสามสิบสองคะแนน
ค่ะ
ส่วนทีมราชันโคขาวเนี่ยคืออย่างที่บอกไปครับว่าต้องการที่จะไล่นะครับทางด้านของไม่ว่าจะเป็นพะเยาเองแล้วก็หนองบัวพิชยะเองเพื่อขึ้นที่เป็นจ่าฝูงให้ได้นั่นเองครับ
ครับก็เป็นสองทีมที่ต้องมาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับในการแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอันดับสองเจออันดับสามช่อง
ถูกต้อง
NOW26 นั้นถ่ายทอดสดด้วยนะครับแต่ก็ตามนะครับวันศุกร์เสาร์นี้ช่อง NOW26 นั้นยังคงถ่ายทอดสดฟุตบอลลีกดิวิชั่นสองให้รับชมกันเช่นเดิมนะครับ
ค่ะ
วันศุกร์นี้นะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับก็จะเป็นหนึ่งคิวนะครับที่เราจะได้ชมในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ คู่ระหว่างพัทยา เอฟซี ครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงอย่างราชประชานัดที่แล้วเนี่ยพัทยาแพ้ศุลกากรมาศูนย์ประตูต่อเจ็ดด้วยนะครับและต้องบอกว่าในเกมการแข่งขันที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เองก็มีการจัดทัพเปลี่ยนทัพมาบ้างเล็กน้อยโดยเฉพาะถ้าเห็นในการถ่ายสดครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับโค้ชเสิร์ชก็คือ
ครับ
ค่ะ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนของพัทยา เอฟซี เขาก็บอกว่าปัญหาหลักๆคือผู้รักษาประตูก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเกมนี้รวมไปถึงแทคติกการเล่นด้วยเดี๋ยวมาติดตามความพร้อมกันนะครับส่วนคู่วันเสาร์ครับคุณพลอยครับ
ค่ะคู่วันเสาร์เจอกันเวลาประมาณหกโมงเย็นช่องนาวของเราถ่ายทอดสดนะคะระหว่างลำพูนวอริเออร์กับพะเยา เอฟซี ค่ะใครที่เป็นแฟนคลับรอติดตามกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะ